ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้การเรียนรู้ของเด็กจากตัวแบบของแบนดูล่า แบนดูล่าได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้สร้างพื้นฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มั่นคงในมโนทัศน์เรื่องการเรียนรู้โดยการดูตัวแบบ หรือการเลียนแบบ งานของเขาเนี่ยมุ่งเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของธรรมชาติของความก้าวร้าว เสนอว่าการดูตัวแบบแสดงบทบาทสำคัญในการกำหนดความคิด ความรู้สึกและพฤติกรรม แบนดูล่าบอกว่าในทางปฏิบัติแล้ว อะไรก็ตามที่สามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ตรง ก็สามารถเรียนรู้ได้จากการดูตัวแบบเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น การเรียนรู้โดยการดูตัวแบบจะเกิดขึ้น ไม่ว่าผู้สังเกตหรือตัวแบบจะได้รับรางวัลจากการกระทำนั้นๆ หรือไม่ก็ตาม การเรียนรู้โดยการดูตัวแบบแสดงให้เห็นว่าการลงโทษหรือการเสริมแรงสามารถส่งผลต่อสถานการณ์ของการเลียนแบบ เด็กจะพร้อมเลียนแบบผู้ที่ได้รับรางวัลมากกว่าผู้ที่ถูกลงโทษ ดังนั้นเด็กเรียนรู้ได้โดยที่ตนไม่ต้องได้รับรางวัลหรือการลงโทษ แนวคิดนี้มีชื่อว่าการเรียนรู้จากผู้อื่น เช่นเดียวกันแบนดูล่าแสดงให้เห็นว่าเมื่อตัวแบบถูกเสนอด้วยสิ่งเร้าที่ต้องการวางเงื่อนไข ผู้ที่สังเกตเหตุการณ์นี้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมโดยตรง จะมีแนวโน้มที่จะถูกวางเงื่อนไขไปด้วย แนวคิดและทฤษฎีของแบนดูล่ามีความเชื่อว่าการเรียนรู้ของมนุษย์ส่วนมากเป็นการเรียนรู้โดยการสังเกตหรือการเลียนแบบ เนื่องจากมนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเสมอ ผู้เรียนต้องสามารถที่จะประเมินได้ว่าตนเลียนแบบได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร และจะต้องควบคุมพฤติกรรมของตนเองให้ได้แบนดูล่าจึงสรุปว่าการเรียนรู้โดยการสังเกตจึงเป็นกระบวนการทางการรู้คิดหรือพุทธิปัญญา ปัจจัยที่สำคัญในการเรียนรู้โดยการสังเกต 1. กระบวนการความเอาใจใส่ attention ความใส่ใจของผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าผู้เรียนไม่มีความใส่ใจการเรียนรู้ก็จะไม่เกิดขึ้น 2. กระบวนการจดจำ retention ผู้เรียนสามารถจดจำสิ่งที่ตนสังเกตและไปเลียนแบบได้ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปก็ตาม 3. กระบวนการแสดงพฤติกรรมเหมือนตัวอย่าง reproduction เป็นกระบวนการที่ผู้เรียนสามารถแสดงออกมาเป็นกระบวนการกระทำหรือแสดงพฤติกรรมเหมือนกับตัวแบบ 4. กระบวนการจูงใจ motivation แรงจูงใจของผู้เรียนที่จะแสดงพฤติกรรมเหมือนตัวแบบที่ตนสังเกต เนื่องจากความคาดหวังว่าการเลียนแบบจะนำประโยชน์มาให้ ธรรมะขอบคุณครับ